สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้มาดามพามาพบกับ ต้นไม้นะคะที่อยู่ข้างห้องมาดามอีกแล้วนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะชื่อว่าต้นชำมะเลืองนะคะ มาดามจะเรียกว่าต้นชำมะเลืองนะคะ แต่ไม่รู้พี่ๆเพื่อนๆจะเรียกว่าต้นอะไรนะคะ เรามารู้จักต้นชำมะเลืองกันก่อนเลยนะคะสำหรับต้นชำมะเลืองนี้นะคะ มันก็จะเป็นต้นไม้ตระกูลที่เป็นแบบ มีต้นใหญ่ต้นสูงเนาะเป็นมีลูกมี ออกลูกออกผลมีดอกนะคะ สำหรับต้นชำมะเลืองนี้นะคะ จะเป็นต้นไม้ที่มีใบเขียวตลอดทั้งปีเลยนะคะ ใบเขียวตลอดทั้งปีนะคะ ลักษณะของต้นไม้ก็จะเป็นต้นสูงนะคะ จะออกดอกนะคะ จะออกดอกในช่วงของ เดือนนะคะ พฤศจิกาธันวาเนาะ แล้วพอออกดอกเสร็จนะคะ ก็จะเป็นลูกนะคะ ลูกนี้ก็จะออกประมาณเดือนมกรานะคะ มกรานะคะ ลูกลักษณะนี้คือลูกผลอ่อนอยู่นะคะ พอกลางเดือนมกราถึงกุมภานะคะ กลางเดือนมกราถึงกุมภา นะคะ ก็จะมีลูกแก่เต็มที่นะคะ แก่เต็มที่เป็นสีดำอมม่วงนี้นะคะ เป็นสีดำอมม่วงนะคะ สำหรับต้นชำมะเลืองนะคะ ชำมะเลืองที่ปลูกไว้ปีนี้นะคะ ปลูกไว้ปีนี้ เป็นผลเยอะมากเลยนะคะ เป็นผลเยอะมากเลยนะคะ สำหรับลักษณะ ลูกของต้นชำมะเลืองนะคะ ลูกอ่อนๆของนางจะมีรสฝาดมากนะคะ แล้วก็ลูกแก่เนาะ ลูกแก่ที่เป็นผลสีดำนะคะ ที่เป็นผลสีดำๆนะคะ ที่เป็นผลสีดำๆนี้นะคะ จะมีรสฝาดอมหวานเนาะ ฝาดอมหวานนะคะสำหรับ ใครที่เคยชิมแล้วนะคะ ค่ะสำหรับใครที่เคยชิมเคย ทานแล้วนะคะ รสชาติเป็นยังไงสามารถแจ้งได้นะคะ รสชาติเป็นยังไงสามารถแจ้งได้เนาะ อันนี้นะคะก็จะเรียกต่างๆชื่อกันไปเนาะ บางพื้นที่ก็เรียกว่าต้นหวดข่าใหญ่ เนาะ แต่ส่วนน้องจะเรียกว่าต้นชำมะเลืองนะคะ อันนี้นะคะที่เคยได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่พูดมาเนาะ ต้นนี้ก็จะมีประโยชน์กับร่างกายของเรานะคะ ทำให้ร่างกายของเรานี้เป็นยารักษาโรคได้หลายตัว อันนี้มาดามก็ไม่มั่นใจในความชัวร์เท่าไหร่นะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ ฝากพี่ๆช่วยดูในช่องอื่นๆได้นะคะ อันนี้ก็คือมาดามอยากให้ดูความแบบ เวอร์วังอลังการของต้นนี้นะคะ คือออกดอกเยอะมากนะคะ ออกดอกออกผลเยอะมากนะคะสำหรับต้นนี้เนาะ ต้นนี้เนาะ ก็จะมีการขยายพันธุ์โดยนะคะ เอาเมล็ดของต้นชำมะเลืองนี้ไปปลูกนะคะ ไปปลูกนะคะ แล้วก็จะมีการเจริญเติบโตได้ดีมากนะคะ อันนี้ก็คือทั้งดอกทั้งเมล็ดเลยนะคะ ทั้งดอกทั้งเมล็ด คือสวยจริงๆ คือผลเยอะมากนะคะ อันนี้จะเป็นดอกเป็นผลทุกกิ่งก้านของต้นไม้เลยนะคะ ทุกกิ่งก้านของต้นไม้เลยเนาะ ถ้าบ้านพี่ๆคนไหนที่ปลูกนะคะ เป็นลูกเป็นผลเป็นหมากยังไง สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะ อันนี้ในการดูแลเนาะ แล้วก็รดน้ำ เป็นประจำเนาะ อันนี้จะชอบดินเค็มๆนิดนึงเนาะ อันนี้ใส่ปุ๋ยคอกเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ ปีนี้ดอกเยอะมากนะคะ ขนาดเดือนนี้แล้วดอกยังเยอะขนาดนี้นะคะ ดอกเล็กๆก็ยังขึ้นนะคะ อันนี้ลูกก็เยอะนะคะ ลูกก็เยอะนะคะกำลังออกเต็มเลยนะคะ มีทั้งลูกอ่อนลูกแก่นะคะ มีทั้งลูกอ่อนลูกแก่ อันนี้คือสวยนะคะ มีทุกที่นะคะ ดอกของนางเนาะ อันนี้มาดามจะให้ดูแบบ เต็มๆเลยนะคะ ให้ดูแบบเต็มๆเนาะ มีความภูมิใจที่ มีต้นไม้ที่ออกดอกออกผลเยอะมากนะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังปลูกเนาะ ที่กำลังปลูกนะคะ ก็สามารถ แชร์วิธีการดูแลได้เลยนะคะ อันนี้ขนาดต้นข้างล่างก็กำลังแบบเยอะเลยนะคะ ก็กำลังเยอะเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่กำลังปลูกนะคะ มีวิธีการดูแลยังไง ก็สามารถแจ้งได้เนาะ อันนี้คือจุดเด็ด จุดคลายแม็กของนางอีกอย่างหนึ่งเนาะที่มาดามเคยทำเนาะ มาดามเอาลูกของนางนะคะ ไป คั้นเป็นน้ำสีม่วง คือแบบ สดสวยมากนะคะ เอามาดื่มได้เย็นๆนี่จะแซ่บมากเนาะ แล้วก็เอาสีของนางไปเป็นสีผสมอาหารได้นะคะ ไปเป็นสีผสมอาหารได้นะคะ บอกเลยว่าสรรพคุณเหลือเฟือล้นเหลือมากนะคะสำหรับต้นชำมะเลืองเนาะ อันนี้ก็จะให้ดูทั้งต้นทั้งใบของนางนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหน นะคะ อันนี้มาดามพาดูรอบๆนะคะ พาดูรอบๆเลยนะคะ เป็นหมากอยู่ทุกที่เลยนะคะเป็นหมากเป็นผลอยู่ทุกที่เนาะ ปีนี้ผลดกมากนะคะสงสัยฝนจะดีเนาะ มาดามก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากคลิปต้นชำมะเลียงสุดสวยสุดแซ่บนี้นะคะ เนาะ อยากให้พี่ๆมาดูใกล้ๆจังเลยว่า ผลมันเยอะผลมันสวยมากนะคะผลมันเยอะผลมันสวยมากนะคะ มันคือความอร่อยนะคะ เยอะมากนะคะออกปอกออกผลเยอะมาก พี่ๆคนไหนที่กำลังปลูกนะคะก็สามารถ เม้นสอบถามได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกแก่ๆเนาะมันแก่ๆมันจะแตกมีเมล็ดออกมานะคะ อันนี้มันจะมีเมล็ดออก